สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 เราอยู่ที่บริเวณหน้าสถานีมักกะสัน ไม้กั้นลงแล้วนะฮะที่นี่ จะมีรถสินค้ามา เครื่องกั้นลงเรียบร้อยครับขบวน 818 ได้ยินเขาขานชื่อเรียก เสียงหวีดดังมาแล้วครับเอาไปก่อนเอานี่ก็ไปเอา สวนทางมานะครับ เป็นรถสินค้านะฮะ มาแล้วครับ เสียงดังกระหึ่มมาเลย โอ้โหเห็นต้นไม้สวายปลิวว่อนเลยเหมือนในหนังเลย สัตว์ประหลาดโผล่มาจากป่านี่ต้นไม้ปลิวว่อนเอาเดินเดินระวังหน่อยนะครับ คนเดิน มาแล้วมาแล้วครับโอ้ยมอเตอร์ไซค์ โอ้เย่ มาพอดี อัลสตอม 4404โยนห่วงครับ ว้าบ เป็นแคร่เปล่านะครับ นี่ ขี่ย้อนสอนมานะ จอดรอ เท่มากๆระหว่างทางนะครับมีขยะนะครับนี่ มาแล้วขยะเป็นถุง ถุงมาเลย ไม่ได้ใช่บรรทุกกระสอบถุงขยะอะไรพวกนี้นะฮะ ในเป็นขยะติดมาด้วย นี่ครับ ขยะล้วนๆนะนี่ถุงนี้ก็ขยะ นี่ผ่านบริเวณด้านหน้าของมักกะสันนะฮะ ตัวรางนั้นจะเฉียงนะถ้าของถนนเป็นทางตรงนะครับ รางก็จะออกเฉียงๆหน่อย ฝนตกนี่ลื่นล้มกันเป็นประจำขับขี่ก็ต้องระวังกันด้วยนะฮะ ต่อเนื่องจากที่บริเวณหน้าสถานีมักกะสัน มารอที่ช่วงโค้งจิตรลดา รถไฟ 818 นะครับ รถสินค้าแคร่เปล่า ทำขบวนโดยอัลสตอม 4404 มาแล้วครับ โอ้โห ฝรั่งถ่ายเหมือนกัน <laughs> ผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยา ผ่านไปแล้วเดี๋ยวก็ไม้กั้นยกเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม พร้อม โอ้โห ไปแล้วครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย สวัสดีครับ